คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องใกล้ตัวนะคะ เรื่องของการไลฟ์ขายสินค้ากันหน่อยนะคะ แต่ละท่านเนี่ยเขามีเทคนิคอะไรยังไง มันก็ต้องมีแหละ ไม่งั้นยอดขายจะปังได้ยังไงนะคุณผู้ชมโดย shopgenix ค่ะ จัดงานปั้นยอดขายหลักล้าน มีผู้ให้ความสนใจจำนวนมากเข้าร่วมงานนะคะ ซึ่งทางด้านของคุณธานัทจารุฤทธิไกร CEO และคุณวรานิชธนพิษวิวัฒน์ CIO ผู้บริหาร shopgenix MCN ได้รับรางวัลยอดขายสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งในเดือนกรกฎาคมปี 2023 ถึงพฤษภาคมปี
นี่แล้วก็ภาคปฏิบัติซึ่งเราจัดกันต่อเนื่องจัดกันมาหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็เป็นภาคปฏิบัติอีกครั้งหนึ่งที่เราจัดอย่างเงี้ยนะครับ feedback ทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยก็ดีทุกครั้งเลยทุกคนนะรู้สึกได้ตื่นเต้นวันนี้เรามาเห็นคนอื่นเขาไลฟ์ตัวเราก็ได้ฝึกไปด้วยเป็นภาคปฏิบัติผมรู้สึกดีนะฮะที่วันนี้ผมเห็นหลายคนนะฮะ
2024จัดงานฝึกไลฟ์สดภาคปฏิบัติเพื่อปั้นยอดขายหลักล้านกลางห้างเป็นครั้งแรกของ shopgenix ค่ะ กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อฝึกขายของด้วยการไลฟ์สด ซึ่งมีผู้เข้าร่วมงานกว่า 500 คนนะคะโดยได้รับความสนใจจากผู้คนที่เดินไปมา
ที่กลัวกล้องนะฮะไม่กล้าไลฟ์สดนะฮะแต่วันนี้นะฮะเขาเนี่ยมีความกล้ามากขึ้นแล้วเรารู้สึกดีใจได้เทคนิคได้ความรู้เพื่อเอาไปเพิ่มรายได้ที่ใช้ใส่การไลฟ์
เหล่าครีเอเตอร์และผู้ที่สนใจขายของออนไลน์เข้าร่วมงานมากมาย สำหรับกิจกรรมภายในงานนอกจากมี 2ผู้บริหารมาแชร์ความรู้ในหัวข้อ checklist ไลฟ์สดให้ปังยอดขายหลักล้าน
สำหรับใครที่ไม่เป็นเลยนะฮะ และอยากจะมาทำอาชีพเป็นครีเอเตอร์
แล้วยังมีครีเอเตอร์ตัวท็อปยอดขายรวมกว่า
ก็ยินดีนะฮะเพราะว่าเรามีการสอนอบรมนะครับ
30 ล้าน
จนกว่าจะเป็น
มาแชร์เทคนิคการขายค่ะพร้อมด้วยทีมมืออาชีพมาร่วมให้ความรู้แบบคับคั่ง
ถ้าทำแล้วไม่ได้ คุณพยายามทำด้วยตัวเองแล้วรู้สึกว่าทำไม่ได้สักที ลองผิดลองถูก
ณบริเวณ main hall ชั้น 1 ศูนย์การค้า IT Square หลักสี่นะคะ
โอเคเดี๋ยว